เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลครับ สำหรับวาระที่1ในพรบการศึกษาแห่งชาตินี้นะครับพอมันเป็นวาระที่1เนี่ยผมอยากจะชวนรัฐสภาแห่งนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปมองในรายละเอียดแต่มองถึงบริบทว่าพรบฉบับนี้นั้นออกมาจากบริบทแบบไหนนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยพรบฉบับสุดท้ายของเราคือปี 2542 ออกมาจากบริบทที่ประเทศเป็นประชาธิปไตยออกมาจากรัฐธรรมนูญ 40 ที่มีความปฏิรูปให้ก้าวหน้ามีการกระจายอำนาจมีความเป็นประชาธิปไตยมีสิทธิเสรีภาพเราจึงมีพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับปี 42 ถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ยังออกมาจากกระบวนการที่ดี แต่ในพรบฉบับนี้ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้นะครับเรามาจากการปฏิรูปให้ประเทศนั้นล้าหลังเราไปรวบรวมอำนาจให้รวมศูนย์ มีอุดมการณ์ของการอนุรักษ์นิยมและชาตินิยมที่สุดโต่ง สิทธิเสรีภาพสวัสดิภาพของทั้งครูและนักเรียนที่อยู่ในพรบฉบับนี้จึงหายไปทั้งสิ้นนะครับ การประชุมวุฒิสภาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสวหลายท่านได้สอบถามความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศนะครับ ตอนนี้รัฐสภาของเรายังเชื่อเรื่องการปฏิรูปอีกเหรอครับ ปฏิรูปตำรวจเป็นไงครับตำรวจเป็นฆาตกรนะครับ ปฏิรูปทหารเป็นยังไงครับคอร์รัปชันในค่ายทหารยังจัดการไม่ได้เลยนะครับ ปฏิรูปราชการตอนนี้รัฐราชการใหญ่โตเทอะทะจนบริหารประเทศในช่วงโควิดไม่ได้ นี่เราเอาถิ่นพรมแดนสุดท้ายของการปฏิรูปก็คือการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเอามาฝากไว้ในรัฐบาลแบบนี้เหรอครับ ผมคิดว่ารัฐสภาของเราเรียนรู้พอแล้วนะฮะว่าปฏิรูป7ปีที่ผ่านมานี้ประเทศล้าหลังลงขนาดไหน เพราะฉะนั้นการเขียนหลักการกว้างๆแค่บอกว่าจะปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติเขียนอย่างนี้ใครๆก็เขียนได้ครับแต่เนื้อในใช้ไม่ได้เลย หลักการเนี่ยกว้างๆคงไม่มีใครจะไปขัดนะครับแต่ผมรับไม่ลงเพราะว่าเมื่อไปดูใน เหตุผลแล้วไปดูในมาตราต่างๆนั้นเราเห็นอุดมการณ์แล้วเราเห็นเจตจำนงที่ไม่เป็นประชาธิปไตยและไม่ส่งผลดีต่อการศึกษาของประเทศไทยเลย ท่านประธานครับ ถ้าเราไปดูในหมวดที่1เนี่ยนะฮะมาตราอย่างเช่นมาตราที่6เนี่ยพูดถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ในการพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ แต่ท่านประธานครับการเขียนในมาตราที่6ถึงเป้าหมายแบบนี้นั้นเป็นการเขียนที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์ที่ยึดโยงกับอนุรักษ์นิยม ผมไม่มีปัญหากับข้อความต่างๆที่มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถามว่าเราจะสามารถทำให้ประเทศไทยของเรานั้น เยาวชนคนรุ่นใหม่นักเรียนนักศึกษาที่เติบโตขึ้นมานั้นสามารถเท่าทันโลกได้อย่างไร ถ้าเราใส่ในเรื่องของชาตินิยมลงไปภูมิใจตระหนักในความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราพูดถึงความเป็นคนดีมีวินัยมีหน้าที่ความรับผิดชอบ ผมอ่านแล้วผมนึกว่าเนี่ยคือธรรมนูญของการเข้าเป็นทหารนะครับท่านประธาน พอเราดูในข้อที่มาตราที่ 8 นี่ยิ่งหนักไปเลยครับ ในพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 นั้นเขียนเป้าหมายในการพัฒนาในการเป้าหมายการศึกษานั้นกว้างๆและเป็นเป้าหมายที่ปล่อยนะครับให้โรงเรียนต่างๆนั้นสามารถที่จะยืดหยุ่นในหลักสูตรได้ แต่มาตราที่8เนี่ยเขียนหลักสูตรเอาไว้เลยนะครับ เอาไว้เป็นกฎหมายเลยแล้วแบ่งเป็นช่วงอายุโดยขาดความเข้าใจในเรื่องของพัฒนาการของนักเรียนขาดความเข้าใจในเรื่องของ นิยามหรือว่าปรัชญาทางการศึกษาในยุคใหม่ ผมมีลูกหลานอยู่ในช่วงวัยนี้หมดเลยนะครับผมอ่านแล้วขนลุกไปหมดเลยนะฮะว่าลูกหลานผมจะต้องเติบโตมายังไงกับโรงเรียนของพวกเขา โดยที่เราไม่ต้องหนีไปเรียนที่ต่างประเทศ เรามาดูนะครับลูกสาวคนเล็กของผมเนี่ยอยู่ช่วงวัยที่3นะครับอายุ3ปีถึง6ปี พวกเขาจะต้องเรียนนะครับตอนนี้ ยังพูดไม่ชัดเลยนะครับแต่ต้องฝึกฝนให้เกิดสมาธิต่อเนื่องควบคุมอารมณ์ได้รู้จักรับผิดชอบตัวเองรู้จักระมัดระวังภยันตรายซื่อสัตย์สุจริตเห็นอกเห็นใจผู้อื่นช่วยเหลือบิดามารดารู้จักความสำคัญท่านประธานนี่มันกฎหมายเหรอฮะ อันนี้มันคือหลักสูตรนะครับมันคือการยัดเยียดลงไปเลยว่าถ้าใครทำไม่ได้ตามนี้จะผิดกฎหมายหรือเปล่าผมเป็นเจ้า ครอบครัวผมเป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชนด้วยผมเป็นผู้ปกครองด้วยและเราคิดว่ากฎหมายแบบนี้ มันไม่ได้เป็นกฎหมายที่เรียกว่าปฏิรูปการศึกษาเลยแต่เป็นการที่จะเอากรงไปยัดให้กับนักเรียนให้กับโรงเรียนต้องปฏิบัติตามกฎหมายในศีลธรรมและอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยม ลูกสาวคนโตของผมนะครับอยู่ช่วงวัยที่4นะครับ อายุ6ปีถึง12ปีนะครับ เขาเองจะต้องเรียนรู้และภูมิใจตระหนักในความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภาคภูมิใจในความเป็นไทยซึมซับในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรับรู้ความงามของธรรมชาติด้วยนะฮะแต่เขาโตในตึกนะฮะแล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำถามของผมก็คือว่าถ้าลูกสาวผมเชื่อเศรษฐกิจอื่นล่ะครับถ้าลูกสาวผมเชื่อเศรษฐกิจทุนนิยมใหม่ เชื่อเศรษฐกิจของโลกดิจิตอลใหม่แล้วเขาไม่มีความพอใจที่จะอยู่ประเทศนี้เขาผิดกฎหมายไหมครับ ผมถามท่านประธานอย่างนี้นะฮะรัฐสภาของเราจะออกกฎหมายแบบนี้เหรอฮะ นี่ผมยังไม่ได้ไปดูโทษนะครับว่าทำผิดกฎหมายแล้วจะเป็นยังไง หลานผมฮะ ที่อยากจะไปม็อบอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าอายุเกิน12ปีและ15ปีเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบที่จะกลายเป็นพลเมืองนะครับและยาวเหยียดไปหมดเลยว่าเนี่ยก็เหมือนกันว่าต้องเข้าใจและ รู้และเข้าใจหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความคิดสร้างสรรค์สื่อสารมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันข้อมูลเลือกเส้นทางศึกษาต่อและเส้นทางอาชีพได้ ผมคงไม่สามารถที่จะอภิปรายได้หมดนะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วแต่ท่านประธานครับการเขียนกฎหมายแบบนี้เป็นอุดมการณ์ที่ผิดพลาด ไม่เป็นผลดีต่อประชาชนคนรุ่นใหม่เลยนะครับ เรื่องของโครงสร้างการศึกษาเรื่องของสวัสดิภาพครูนั้นเดี๋ยวท่านสิริกัญญาจะมาพูดต่อ แต่ว่าการที่เราเห็นแบบนี้กฎหมายฉบับนี้ไม่มีส่วนร่วมของประชาชน ไม่สามารถที่จะยึดโยงเข้ากับโลกยุคใหม่และโลกของประชาธิปไตยได้เลยออกมาจากรัฐธรรมนูญและแผนปฏิรูปประเทศที่ล้าหลัง แล้วผมเชื่อว่า เราน่าจะตาสว่างกันได้แล้วครับว่าคำโกหกเรื่องการปฏิรูปประเทศที่ออกมาจากปากของรัฐบาลนี้ไม่มีจริง ท่านประธานครับพรบฉบับนี้นักเรียนเลวนะครับหรือว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยเขาตั้งแฮชแท็กว่าพรบการศึกษาแห่งชาติขออภัยที่พูดไม่สุภาพนะครับส้นตีนแต่จริงแปลว่าส้นเท้านะครับ แล้วก็ นักเรียนเยาวชนที่ออกนอกระบบพวกเขาอยู่ท้องถนนตอนนี้ต่อต้านอำนาจรัฐอยู่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมจำเป็นต้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเขานะครับว่าพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ ต่อให้เขียนหลักการไว้กว้างๆและดูเหมือนจะดีแบบนี้แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะรับหลักการแล้วก็แทบจะต้องรื้อใหม่ทั้งฉบับกลับไปใช้ปี 42 ยังดีกว่าครับขอบคุณครับ